แล้วก็ตัวนี้เวลาเรา เราดับเครื่องเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยเดินลงจากรถเอารีโมทไปด้วยถ้าเราไม่ล็อกรถครับมันจะมีระบบ auto lock ให้ นะถือห่างประมาณสามเมตรครับพี่ สามเมตร แล้วก็ถ้าเราถือเข้าใกล้ครับระยะหนึ่งเมตรครับ อ่าประมาณหนึ่งเมตรก็จะคลายล็อกให้เลย นะครับตัวนี้ถ้าเราอยู่ใกล้ๆรถนะเดินไปเดินมาแนะนำว่าให้เราล็อกเลย ถ้าเราอยู่บ้านหรือเราจะไปธุระแต่เราจะเดินอยู่แถวๆรถเนี่ยก็ล็อกไปเลยเพราะว่าถ้าไม่งั้นเราเดินเข้าใกล้มันก็คลายเดินไปมันก็ล็อกมันจะล็อกคลายล็อกคลายนะครับถ้าเราล็อกไว้ รีโมทต้องกดคลายเองมันจะไม่ auto ละ ดับเครื่องเสร็จลงจากรถล็อกเลยถ้าล็อกเสร็จปุ๊บกลับมาจะขึ้นรถต้องคลายเอง แต่ถ้าลงมาจากรถแล้วเดินถือรีโมทไปเลยถ้าไม่ล็อกมันจะจัดการให้กลับมาก็จะคลายให้ นะครับแล้วก็ตัวลูกกุญแจก็จะมี ซ่อนอยู่ในนี้นะครับ ในรีโมททั้งสองตัวจะมีลูกกุญแจอยู่พอใส่เข้าไปแล้วพี่ล็อกด้วยนะครับเวลาเอาดอกออกมาแล้วอย่าลืมล็อกลูกกุญแจไว้ด้วย เพราะว่าเราใส่เข้าไปแล้วมันจะไม่ล็อกครับมันจะอยู่แค่ครึ่งเดียวต้องเลื่อนมาล็อกเอง นะแล้วก็ตัวรีโมทนะครับสามารถใช้กดสตาร์ทเครื่องนอกรถได้นะครับถ้าจะใช้สตาร์ทก็ล็อกก่อน นะครับกดล็อกหนึ่งครั้งเสร็จแล้วใช้ปุ่มสตาร์ทเครื่องครับปุ่มบนสุดกดค้างไว้ หลังจากสตาร์ทเครื่องเสร็จนะครับอีกสิบวินาทีมันจะมีเสียงเตือนสองครั้งแจ้งว่าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่อง นะครับแต่ถ้าเรากดสตาร์ทที่ปุ่ม push start จะไม่มีเสียงเตือนถ้าเราใช้รีโมทกดสตาร์ทมันจะมีเสียงไซเรนเตือนสองครั้งว่าเราใช้รีโมทสตาร์ทนะครับแล้วก็ ถ้าเราสตาร์ทเครื่องเสร็จปล่อยไว้อย่างนี้เลยไม่ทำอะไรกับรถนะ อี ซี ที มันจะดับเครื่องเอง ถ้าเอารีโมทสตาร์ทมันแต่ถ้าเราสตาร์ทด้วยปุ่ม push start ก็คือขับได้ปกติไม่มีอะไรนะครับหรือถ้าเราเอารีโมทกดสตาร์ทเครื่องแล้วกดคลายล็อกเปิดประตูขึ้นไปขับรถขับได้เลยครับไม่ดับ นะแล้วก็ ถ้าเรายังไม่ได้กดอะไรในรีโมทนะกดสตาร์ทเสร็จแล้วยังไม่กดอะไรกดดับเหมือนเดิมได้ เครื่องยนต์ดับประตูล็อกนะครับถ้าจะขึ้นต้องกดเองนะครับแล้วก็ ปุ่ม push start นะครับถ้าเราสตาร์ทเครื่องเราต้องเหยียบเบรกด้วยนะครับเหยียบเบรกเข้าไป นี่ เหยียบเบรกหนึ่งครั้งสตาร์ทนะครับแล้วก็ ในระหว่างนี้สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ครับเราสามารถลงจากรถได้โดยไม่ต้องดับเครื่องครับลงมาอย่างนี้เลยมีผู้โดยสารอยู่ในรถก็รีโมทลงมาด้วยกดล็อกไว้ กดล็อกไว้สตาร์ทไม่นานแค่ไหนก็ได้ไม่ดับนะครับเดินไปธุระเสร็จกลับมาจะขึ้นรถกดคลายล็อกเปิดประตูได้เลย ตรงนี้นะครับเปิดรถได้เลย แล้วก็ตัวปุ่มนะครับ ตัวปุ่มเนี่ย เวลาเราขับรถมันก็จะล็อกประตูให้หมดเลยทั้งคันนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ถ้าเราไม่ไม่สตาร์ทเครื่องแต่จะเปิดวิทยุชาร์จโทรศัพท์ เราไม่ต้องเหยียบเบรกครับ กดเข้าไปเลย กดครั้งที่หนึ่งมันจะเปิด เอ ซี ซี กดครั้งที่สองจะเป็นไฟ on ไฟ on คือมันเปิดสัญญาณไฟพร้อมใช้งานทุกอย่างทั้งคันเลยครับ กดได้กระจกขึ้นลงได้ นะครับ กดครั้งที่สามปิดนะครับ ครั้งที่หนึ่ง เอ ซี ซี ครั้งที่สองก็ on ครั้งที่สาม off นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะกันขโมยด้วย ถ้าเราล็อกไว้แบบนี้นะ มีคนพยายามสตาร์ทเครื่องมันจะสตาร์ทไม่ได้ครับ มันจะสตาร์ทเครื่องไม่ได้ มันจะส่งเสียงร้องแล้วไม่ให้สตาร์ท แล้วก็ไม่จ่ายไฟในรถนะครับ เราต้องคลายล็อกแล้วครับพี่ คลายล็อกแล้วมันถึงจะจ่ายไฟให้สตาร์ทได้เหมือนเดิม นะครับ